สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อเราไปเจอปลั๊กเนี่ยครับปลั๊กสองรูนะครับ ปลั๊กสองรูแต่ว่า ปลั๊กไฟของเรานะครับ คือเห็นหลายคนนะครับแก้ปัญหาโดยการหักขาตัวกาวออกนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับวิธีการหรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราแกะตัวนี้ออกนะครับแกะฝาครอบออก แกะฝาครอบออกแบบนี้นะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าเอามือ ไปแตะนะครับอย่าเอามือเอานิ้วไปแตะหรือว่าไปแหย่นะครับให้เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับให้ขาตัวกาวเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับเสียบได้แล้วครับแก้ปัญหานะครับก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันกัน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ